ตอนนี้เรา เริ่มขับรถเข้ามาบริเวณโป่งช้าง ซึ่งจะมีทั้งด้านซ้ายมือและขวามือ เป็นโป่งที่ ช้างนะครับ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ไว้นะครับ เขาจะทำเป็นสีเขียว พอช้างจะลงมาเนี่ยฮะ ด้านที่เห็นนะครับ เขาจะเป็นสัญลักษณ์ไว้นะฮะว่าช้าง นี่ฮะดูรอยนะครับ ก็แสดงวันนี้ก็มีลงมานะฮะ นี่คือรอยช้างลงในตอนคืน ที่ผ่านมานะครับ ซ้ายมือของผมนะครับ ที่จะเห็นนี่ก็คือ เป็นโป่งที่ช้าง มักจะลงมา กินดินโป่ง บนถนนก็จะมี ขี้ช้างนะครับ นี่ก็เป็นโป่งดิน ช้างมักจะลงมา เราจะเห็นร่องรอยนะครับ ด้านหน้า ก็จะมีขี้ช้าง ที่อยู่ทั่วไป ตอนนี้ผมเก็บทั้ง ภาพ DVD ทั้ง iPhone ทั้งภาพนิ่งนะครับ เพื่อเก็บบรรยากาศ จะได้เชิญชวนท่านขึ้นมา สัมผัสบรรยากาศศึกษาธรรมชาติ ของภูหลวง ซึ่งมีพื้นที่ ไม่กี่แสนตารางเมตรนะครับ แต่ ที่นี่ถือว่ามี ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ได้รับฉายาว่าเป็นมรดกหรือมรกตแห่งอีสาน และที่นี่ยัง มีพันไม้ที่หายากนะครับ ในช่วงฤดูหนาว จะมีกลุ่มของเมเปิลนะครับ ที่ขึ้นโดยธรรมชาติ อยู่ แถว ที่ทำการของโคกนกกระบาครับปีนี้ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ ผมได้มีโอกาส ขึ้นไปถ่ายทั้งภูกระดึงทั้ง มาที่ภูหลวงก็ต้องถือว่าที่นี่ฮะสมบูรณ์มากที่ภูกระดึงปีนี้ค่อนข้างจะ ใบเล็กนะฮะ สี ในช่วงที่ผัดใบหรือเปลี่ยนสีก็ สีจะไม่สด ไม่เหมือนที่ภูหลวงแห่งนี้ค่อนข้างจะสีสดมากๆ นี่ก็คือบรรยากาศ ของ วันอาทิตย์นะครับ บนยอดภูที่ผมเพิ่งลงมาเนี่ยก็ฝนตกปล่อยๆมีสายหมอก ตลอดเวลานะฮะ นี่ก็คงจะตกเช่นกันแต่อาจจะ หยุดไปนานแล้วเพราะช่วงนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ มาถึงด่านที่2นะครับ นี่ก็คือบ้านพัก เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ